สวัสดีครับ อู่ช่างเอ็มครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของงานผลิตนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าครับหนึ่งท่านครับ วันนี้ก็สั่งซื้อเข้ามาเพิ่มครับ ลูกค้าที่อยู่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ตัวนี้ก็ติดผานพวนครับ รถไถคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับนี่ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ โครงผานก็เป็นโครงผานลักษณะคล้ายๆไคเฮงหลีครับ แต่เป็นของคูโบต้านะครับ วันนี้ก็จะขึ้นสองท่านครับอ่านี่ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นคุณ อ่าลูกค้าที่อยู่ บ้านนางอยนะครับ ตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ตัวนี้ก็เป็นคาดติดผานรถไถคูโบต้า สามสิบสอง แรงนะครับ ที่จะขึ้นงานให้วันนี้ก็จะมีอยู่สองท่านนะครับอ่าแล้วก็มีงานซ่อมอีกหนึ่งท่านครับ นี่งานซ่อมผมให้ดูสภาพก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะซ่อมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงาน ตั้งแต่สองปีที่แล้วครับ ที่ลูกค้าสั่งซื้อกับทางโรงงานไปนะครับนี่จะเป็นตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ก็ตัดพวกที่ว่าเราจะประกอบขาก็คือตัดเจียออกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับค่าซ่อมนะครับ ค่าแรงช่างฟรีนะครับ แต่ว่าค่าเหล็กค่าอะไรลูกค้าก็ จ่ายเองนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือทางเราเนี่ย ประกอบเชื่อมประกอบนะครับ ฟรีนะครับ ก็การเซ็ตขาการอะไรเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่เสร็จตัวนี้ก็ไปกระแทกมาครับนี่ ด้านหลังกระแทกเนี่ยฟันยุบเข้าไปเลยครับ ด้านหน้าเหมือนกันครับ ฟันยุบเข้าไปครับ กระแทกทั้งสองฝั่งครับหน้าหลังเลยนะครับทำให้ขาเนี่ยเสียศูนย์ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ เซตให้ใหม่นะครับ เป็นงานตัวใหม่นะครับ เป็นงานตัวขาตัวใหม่นะครับ ก็จะเซตให้ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็นี่ครับตัวที่เราจะขึ้น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้ก็ตัดขาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ขออนุญาตกลับกล้องนะครับผมอ่านี่ครับตัดขาเรียบร้อยแล้วครับอ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กรางขนาดอ่าสี่นิ้วนะครับ เป็นใบยี่สิบหกนิ้วเราก็จะตัดขาแบบนี้ จากนั้นเราก็จะตัดช่วงนี้ครับออกครับ ตัดช่วงนี้ออกก็จะใส่ตัวที่เราตัดเลเซอร์มานะครับ ประกบเข้าไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ครับนี่เราก็จะซับดามให้ทั้งแนว แล้วก็มาถึงตำแหน่งที่โค้งตัวนี้ด้วยนะครับอ่าตัวนี้นะครับลูกค้าอยู่อำเภอน้ำพองขอนแก่นก็จะได้จัดส่งให้กับลูกค้าพร้อมกับไปทดลองไถด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับโครงผานก็เป็นโครงผาน special นะครับ ลักษณะคล้ายๆไคเฮงหลี แต่ว่าโครงผานจะสั้นนะครับ ก็ฝากพี่น้องใครที่จะดูการใช้งานคาดติดผานอู่ช่างเอ็มนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ใครที่สั่งซื้อเข้ามาแล้วนะครับ จะโทรสอบถามคิวผลิตว่าถึงไหนก็สามารถโทรสอบถามได้ตลอดเวลาครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก ขอบคุณครับ